ไขมันมันพลังงานมันเยอะหน่อยฮะใช่ไหมฮะเมื่อเทียบกับคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนไขมันเพียบเลยพลังงานแน่นอนถ้าพลังงานเยอะเข้าไปในร่างกายก็มีโอกาสที่เราจะอ้วนได้แต่ทีนี้ไขมันมันก็มีการแยกย่อยตามชนิดที่ทุกคนรู้อ่ะไขมันอิ่มตัวไม่อิ่มตัวซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไขมันไม่อิ่มตัวเรารู้อยู่แล้วว่ากินเยอะมันไม่ดีแล้วส่วนไขมันไม่อิ่มตัวโอเคคุณกินได้นะแต่มันก็มีพอประมาณเหมือนกันเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นไขมันที่ให้พลังงานเยอะกว่าเขาเพื่อนอยู่ดีถ้าให้แนะนำให้เลือกเนี่ยก็จะให้เลือกไขมันกลุ่มที่ไม่อิ่มตัวแล้วกินพอประมาณเท่านั้นเลยง่ายๆตรงๆเลยแต่แน่นอนคนก็ชอบหาเหตุผลไขมันจากพืชหรือไขมันจากสัตว์ดีน้ำมันหมูน้ำมันพืชต่างกันยังไงคนที่บอกว่าน้ำมันหมูดีก็จะบอกว่าก็เนี่ยพ่อแม่ฉันกินมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าไม่เห็นจะเป็นอะไรแข็งแรงแล้วทีนี้อเมริกามาบอกว่าให้กินน้ำมันพืชเดี๋ยวความรู้ก็เปลี่ยนอีกเนี่ยน้ำมันพืชก็มันผ่านกระบวนการอะไรมาแล้วต้องบอกว่าถ้าเราไว้ใจกระบวนการในการตรวจสอบปัจจุบันนี้ซึ่งผมไว้ใจนะน้ำมันพืชมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมันไม่ใช่ไขมันที่มันอิ่มตัวซะส่วนใหญ่อาจจะมีน้ำมันปาล์มอะไรอย่างนี้ก็คนละเรื่องกันแล้วเวลาที่เอามาใช้เราใช้ทำอะไรถ้าเราเอามาทำอาหารบางอย่างเราต้องดูด้วยว่าจุดเกิดควันมันอยู่ที่ไหนถ้าคืนมันเกิดควันดำๆไม่ว่าน้ำมันอะไรอันตรายหมดนั่นแหละเราก็เลือกให้มันถูกกับการทำอาหารของเรา